สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุน แล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะก็ วันนี้ประชาสัมพันธ์เนาะก็คือเปิดรับรุ่น สิบ อย่างเป็นทางการเนาะวันนี้วันแรกเนาะก็คือใครสนใจที่จะเข้ามาศึกษาเป็นเข้ามาเรียนเนาะใน ในรุ่น สิบ ก็สามารถที่จะติดต่อผมได้เนาะทางทาง ไลน์ ไอ ดี ผมเนาะเนื้อหาหลักๆก็ รุ่น สิบ ห้องเนื้อหานี่ก็คือเราจะฟังกันได้ตลอดเนาะไม่มีวันหมดอายุ แล้วก็เราจะมีกลุ่ม ไลน์ support กันเอาไว้สนทนา แล้วก็ผมจะใช้ในการไลฟ์แผนการเทรดเนาะเราจะเริ่มไลฟ์รุ่น สิบ กันก็คือเริ่มกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาเนาะจนถึงสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยา ซึ่งไลฟ์จะสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยา แต่ว่ารุ่นนี้ก็คือเราจะยังอยู่ในไลน์กลุ่มกันจนถึงสิ้นเดือนตุลาเนาะโดยประมาณ โดยที่แผนในการเราไลฟ์แผนการเทรดนะเราจะไลฟ์กันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส ช่วงเวลาประมาณประมาณสักห้าโมงกว่าๆเนาะแล้วก็ใครฟังไม่ทันก็คือผมก็จะมีคลิปส่งไปให้ย้อนหลังเข้าไปในไลน์กลุ่มเนาะส่วนวันศุกร์เสาร์ศุกร์ศุกร์วันศุกร์วันอาทิตย์ก็คือจะเป็นแผนทำทำเป็นคลิปแผนการเทรดให้ สิ่งสิ่งที่เราจะไลฟ์กันก็คือเราจะไลฟ์แผนในการเทรดทองคำเนาะ แล้วก็ เซ็ต ห้าสิบ Futures แล้วก็ขอหุ้นหรือคู่เงินวันละห้าตัวเนาะโดยประมาณ แล้วก็เนื้อหาหลักๆที่ใครที่อยากจะเข้ามาเรียนเนาะก็จะมีเนื้อหาหลักๆอยู่สี่ สี่เนื้อหาเนาะส่วนส่วนมันจะมีเนื้อหาของ Elite Wave ด้วยแต่ว่าเออผม ปรับปรุงปรับปรุงใหม่เนาะเนื่องจากว่ามัน มัน อะไรอ่ะมันกราฟมันมีรูปแบบอะไรเพิ่มขึ้นมากมายเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเรียบเรียงเนื้อหาแล้วก็เดี๋ยวค่อยทำใหม่อีกรอบหนึ่ง ในส่วนเนื้อหาหลักๆก็จะมีเทคนิคทองคำเนาะเทคนิคทองคำก็จะเป็นในส่วนของหัวขาขึ้นหัวขาลงรอบ Sto รอบ อาร์ เอส ไอ อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ Candlestick จะเป็นเนื้อหาในส่วนของการดูแท่งเทียนอ่าแล้วก็แผนแล้วก็ Day Trade and Swing Trade ทองคำอย่างเป็นระบบ อันนี้ก็คือเป็นระบบเทรดของของการเทรดทองคำเนาะอ่าเป็นการการวางการวางระบบเทรดทองคำแล้วก็ Tips and Trick for Trading อันนี้ก็คือกำลังทำเนื้อหาอยู่เนาะก็เดี๋ยวจะอัปเดตค่อยๆอัปเดตเนื้อหาไปได้เรื่อยๆก็ราคาก็คือตามนี้เลยเลือกเลือกเอามา เนื้อหาใดเนื้อหาหนึ่งก็ได้เนาะแล้วก็ใครที่อยากได้แพ็คคู่ก็คือเลือกสองแพ็คสองก็คือสองเนื้อหาในส่วนนี้ก็คือเนื้อหาก็ราคาประมาณนี้แล้วก็ส่วนเหมายกแก๊งก็คือเลือกมาสามเนื้อหาก็ราคาตามนี้เลยทั้งหมดก็คือจะอยู่ในในในรุ่นเดียวกันก็คือรุ่นรุ่นสิบใครที่เรียนเนื้อหาใดก็ได้เนาะก็คือเราจะอยู่กันในรุ่นสิบจนถึงสิ้นเดือนตุลาโดยประมาณเนาะส่วนใครที่ อยากไม่ไม่ได้เรียนแต่ว่าอยากจะเข้าไปอยู่ในไลน์กลุ่มสำหรับคนที่เปิดพอร์ตเนาะก็คือสามารถที่จะกดกดคลิกลิงก์ตรงนี้เข้ามาได้เนาะนี่กดคลิกลิงก์อ่ะอย่างอย่างแผนตรงนี้เนาะกดคลิกลิงก์
แต่นี่ไงคือ
ตึ๊ก
บางทีเนี่ย
อ่านี่ข้างล่างเนาะก็คือจะมีจะมีตรงนี้เราก็กดคลิกลิงก์จากตรงนี้เนาะก็คือมันก็จะวิ่งเข้ามา อ่าจะวิ่งจะวิ่งเข้ามาในในส่วนของการเปิดพอร์ตเนาะอ่าใส่อะไรฮะใส่อีเมล ใส่รหัสผ่านอ่าแล้วก็ตอนนี้มันมีมันมีอ่าอันนี้อันนี้คือสำหรับคนที่เข้าคนที่มีมีอยู่แล้วเนาะสำหรับคนที่ยังไม่มีก็คืออ่าใส่อีเมล รหัสผ่านก็คือเราเราเราก็ gen gen รหัสผ่านของเราเนาะแล้วก็อ่ามีเพิ่มเข้ามาก็คือตรงนี้แหละตรงรหัสพันธมิตรเนาะก็คืออ่าของผมก็จะมีรหัสพันธมิตรให้เนาะ ใครที่กรอกข้อมูลอีเมลกรอกรหัสผ่านไปแล้วอ่าแล้วก็ใส่รหัสพันธมิตรตรงนี้นึงคือถ้า ใส่ตรงนี้เนาะก็คือรหัสพันธมิตรของผมจะเป็น K ใหญ่ T ใหญ่ R ใหญ่ แล้วก็ J ใหญ่ แล้วก็เลขสามเนาะอ่าจะวิ่งเข้า ไอ บี ของผมเลยเนาะแล้วก็กดติ๊กข้อมูลเข้าไป ใครที่เปิดพอร์ตเข้ามาแล้วก็รบกวนอ่า add ไลน์ผมเนาะก็คือ B A E R W A N G B A N K เนี่ย add ไลน์ผมเข้ามาเนาะแล้วก็ แจ้งว่าเปิดพอร์ตเข้ามาแล้วแล้วก็อยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มเนาะอ่ะประมาณนี้ฮะโอเคครับ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะมาดูแผนทองคำสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาเนาะตอนนี้เวลาบ่ายสองก็ วางไอเดียกันวันหยุดเนาะวันนี้สำหรับการเทรดในวันในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูแผนของเมื่อวันศุกร์ที่เราทำแผนกันไว้ก่อนเนาะก็คือโอ้โหมารอบเช้าคือโดนตั้งแต่เช้าเนาะ <laughs> คือแถวๆโซนนี้เนาะ ก็คือแนว sell อ่ากลายเป็นว่าหลุดจุดหมุนที่สองสามสี่เจ็ดก็คือมองลงตรงนี้เนาะลงมองลงมาหา target โซนล่างกลายเป็นว่าอะไรกลายเป็นว่าแดงโดนลากรวดเดียวเลยแล้วก็เบรกสองสามหกสามขึ้นไปไอ้สองสามหกสามเป็นแนวอะไรฮะเป็นแนวเป็นแนว swing high ของชุดตรงนี้เนาะแล้วก็กลายเป็นว่าโอ้โหขึ้นไปจนอะไรฮะขึ้นไปจนหาโซน พี พี ตรงนี้เนาะสองสามเจ็ดห้า สองสามแปดศูนย์ตรงนี้โดยประมาณแล้วก็แผนรอบเย็นอ่ะแล้วก็แก้งานกันได้เออ <laughs> ดีที่แก้งานได้เนาะแล้วก็แผนแผนรอบเย็นก็คืออ่าถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปก็คือมองไปหา target ของ time frame สี่ชั่วโมงเนาะ time frame สี่ชั่วโมงก็คือตรงนี้แหละสองสามเจ็ดเจ็ดจนถึงสองสามแปดศูนย์ไอ้ตรงนี้แหละเราเราอะไรฮะเรา sell ลงมาแล้วก็มองลงไปถึงเท่าไหร่มองลงไปถึง target โซนล่างก็คือตรงนี้อ่าก็คือตรงนี้ตรงสองสามห้าเจ็ด สองสามห้าสี่แล้วลงมาลงลงมาถึงจริงๆนะฮะก็คือจากสวิงเนี้ยแต่ว่าไอ้ไอ้ก่อนก่อนที่มันจะลงมาเนี่ยก็คือมีมีการเด้งอันนี้มีการเด้งตรงจุดหมุนคือตอนตอนตอนเย็นก็คือมองว่าจุดหมุนของราคาขยับจากสองสามหกสองเป็นอะไรฮะเป็นสองสามหกสี่แล้วมันก็ลงมาถึงสองสามหกสี่แล้วก็มีการเด้งก่อนรอบนึงเนาะเด้งเสร็จแล้วก็หลุดหลุดตรงนี้แหละก็คือมองลงไปหา target โซนล่างเลยที่สองสามห้าเจ็ดใครจะ buy โซนเนี้ย buy ได้แล้วก็โหขึ้นมารวดเดียวจากสองสามห้าเจ็ดขึ้นไปถึงสองสามเจ็ดหนึ่งเลยนะตรงตรงตรงแนวจุดตรงแนวจุดจุดเส้นม่วงตรงนี้เนาะนั้นอ่าตอนนี้คือวันวันศุกร์นี้ก็คือโหยินดีด้วยกับคนที่แก้งานได้เนาะก็อ่า ก็คือเล่นเล่นตามแผนไปเนาะก็ มองมองว่าตอนนี้เราเราก็มาดูกันว่าเอ๊ะหน้างานตอนนี้เราอยู่กันเราอยู่กันตรงไหนของชุดคลื่นแล้วนะก็คือตรงนี้เนี่ยชัดเจนแหละว่ามันคือ impulse แน่ๆไอ้นี่เนี่ยชุดนี้ก็คือ impulse แน่ๆแต่ว่าเป็น impulse เป็น impulse ของของอ่าชุดของ เป็น เป็น wave สามหรือ wave อะไรสักอย่างหนึ่งของของชุด impulse หรือเป็นแค่ขา C ของ correction อ่าอันนี้แหละเราต้องมาเช็คดีกรีกันอ่ะไปดูข่าววันพรุ่งนี้กันก่อนไปดูข่าววันพรุ่งนี้ว่ามีข่าวอะไรบ้างอาทิตย์หน้ามีอาทิตย์ที่ผ่านมานี่คือไม่มีไม่ได้มีข่าวสำคัญอะไรมากมายเลยนะแต่ว่าโอ้โหวันหนึ่งวิ่งกัน สามสิบสี่สิบ เหรียญนะเป็นแบบ baby มากเลยอ่าในส่วนของสัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็คือมี มีตัวเลข ซี พี ไอ ที่ที่สำคัญสำคัญเนาะ P P P พี เอ็ม ไอ พี พี ไอ อะไรพวกเนี้ยก็ต้องต้องมาดูกัน วันจันทร์ไม่มีข่าวนะแต่ว่าจะมีคำกล่าวของเมเซอร์เป็นสมาชิกของนโยบายการเงินของอเมริกาตอนสองทุ่ม หลังจากนั้นมีอะไรไหมหลังเที่ยงคืนเดี๋ยวลองดู สัปดาห์ สัปดาห์นี้เนาะวันที่สิบสามแล้วก็หลังเที่ยงคืนอ่าหลังเที่ยงคืนไม่มีอะไรวันอังคารอ่านี่วันอังคารก็จะมีตัวเลข ของฝั่งอเมริกาจะมีตัวเลข ซี พี ไอ นะ ซี พี ไอ ซี พี ไอ ของเดือนที่แล้วนี่ก็คือเพิ่มขึ้นนะ อ่าเอ้ย P ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ซี พี ไอ อ่านี่มี ซี พี ไอ มี พี พี ไอ เนาะ เออเอ้ย ซี พี ไอ ประกาศวันไหนเนี่ย อ่านี่ ซี พี ตัวเลขเงินเฟ้อ ซี พี ไอ ประกาศวันพุธเออวันพุธนะก็ ยังพอมีเวลา <laughs> ยังพอมีเวลาให้เราเอ่อคือวันพุธนี้อาจจะมีการการสวิงแรงๆเนาะแล้วก็อ่าก็วันจันทร์ก็วันพรุ่งนี้ก็คือไม่มีข่าวสำคัญอะไรก็อ่าเล่นเล่นตามกราฟไปอ่ะไปดูหน้างานกันไปดูตอนนี้ตอนนี้อ่ะเราอยู่ตรงไหนของชุดคลื่นแล้วอ่าในส่วนในส่วนอ่ะไปดูภาพใหญ่ก่อนเนาะคร่าวๆคร่าวๆเพราะพรุ่งนี้ยังไงก็ต้องรอดูราคาเปิด อ่าคร่าวๆวัน วันศุกร์ไอ้วันนี้สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเห็นไหมยังคือในภาพใหญ่เนี่ยในภาพใหญ่ก็คือเรายังมองเป็นอะไรฮะเป็นเทรนขาขึ้นที่แข็งแรงเนาะแล้วก็ในในชุดของการเป็นเทรนขาขึ้นที่แข็งแรงเนี่ยก็คือชุดนี้เรามองเป็นและใน time frame มันเนี่ยเรามองเป็นอะไรฮะเป็น super cycle ก็คืออยู่ที่ขาห้าในส่วนของขาห้าเนี่ยก็คือในส่วนของการเล่นเป็นทั้งหมดเนี้ยทั้งหมดเนี้ยก็คือขาห้าหมดเลยเนี่ยทั้งหมดเนี้ยก็คือขาห้าหมดเลยเป็นอะไรฮะเห็นได้เป็นเทรนเป็นเทรนของขาขึ้นแต่ในการขึ้นเป็นเทรนเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นเป็น impulse นะคือส่วนส่วนตัวมองว่ามันขึ้นเป็น non ก็คือในขึ้นมีย่อในแต่ว่าในในใน ในการขึ้นของแต่ละขาก็คือจะมีการ break high ไปตลอดแล้วก็การย่อก็คือจะเป็นการย่อยก low เออประมาณนี้ ในส่วนของการขึ้นเป็นขาห้าก็คือเรามองว่าไอ้ทั้งหมดนี้คือการขึ้นเป็น A ย่อ B แล้วก็ขึ้น C เห็นไหมมุมมองของการขึ้นเนี่ยถ้ามันเป็น impulse เนี่ยก็คือหนึ่ง สอง สามไอ้สี่ตรงนี้เนี่ยมันต้องอะไรฮะมันต้องเออ correlate มันต้องอะไรมันต้อง alternate กับ alternate กับชุดชุดของขาสองตรงนี้เนาะแต่ชุดนี้มันไม่ alternate เห็นไหมมันเป็นมันเป็นอะไรฮะมันเป็น คือมุมมองก็คือเรามองว่ามันคือมันคือ flat อันนี้ก็คือ flat เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันไม่มันไม่สลับ พอไม่สลับเราก็มองเป็น A B C ตรงนี้เรามองเป็น X wave ปัจจุบันคือเราอยู่ที่ขานะฮะ A of non ชุดที่ สอง ในภาพของ week อ่าเพราะฉะนั้นในในดีกรีแรกคือเราอยู่ที่เราอยู่ที่ขา ห้า ในระดับ super cycle ระดับ week ก็คืออยู่ที่ขา A of non ชุดที่ สอง ทีนี้เนี่ยไอ้ขา A of non ชุดที่ สอง เนี่ยเราเริ่มที่จะเห็นเห็นอะไรฮะ คือถ้าเรานับเป็น สาม ขาใช่ไหมก็อาจจะเป็นอะไรฮะไอเนี้ยเป็น A น้อย B น้อย แล้วก็ C น้อยอ่าอาจจะจบ C ตรงนี้ได้เลยอ่าอาจจะจบ C ตรงนี้ได้เลยอ่าแล้วก็เตรียมตัวที่จะลงอะไร เตรียมตัวที่จะลงของขา B ในในภาพของ time frame week แต่ตอนนี้คือในมุมของ time frame week เนี่ยยังไม่มี ถามว่ามีสัญญาณของการกลับตัวลงหรือยังก็คือมองมองว่ามีสัญญาณกลับตัวลงแล้ว เนื่องจากว่าชุดนี้เห็นไหมอ่าแท่งแท่งนี้เนาะแล้วก็ชุดนี้ลงมาเคลียร์อะไรเคลียร์ครึ่งหนึ่งของแท่งเขียวยาวพอดีแต่ว่าชุดนี้ถ้ามีการขึ้นแล้วก็ไม่เบรกแท่งแดงตรงนี้นะก็เป็นแค่การอะไรฮะเป็นแค่การ rebound เพื่ออะไรเพื่อลงต่อเพื่อลงหาเป้าเป้าโซนล่างของ week ก็แถวๆสัก สองหนึ่งหกศูนย์ โดยประมาณ ซึ่งเป็นหัว พี พี ซ้ายตรงนี้เนาะอ่าอาจจะอาจจะย่อลงมาเป็นเป็น A of A of เลยฮะ A of B ก็ได้ในในภาพของ week แล้วก็เด้งปุ๊บแล้วก็ย่อ C ประมาณนี้อ่ะแล้วก็ค่อยขึ้นต่อเป็นเป็นระดับ Super Cycle เป็นเป็นระดับของ Time Frame Week ของชุดใหญ่เพื่อให้จบขาขา C ขึ้นไปเนาะก็ตอนนี้คือยังอยู่ที่ A of non ชุดที่สองเนาะในภาพของ Day อ่ะในภาพของ Week ก็คือสามารถย่อลงอีกได้อีกไหม ยังมองว่ามีการมีโอกาสที่จะย่อลงได้อีก แต่ว่าในการย่อชุดนี้เนี่ยเผลอๆนะอาจจะมีการยิง new high ขึ้นไปก่อน เนื่องจากว่าไอ้ไอ้ชุดชุดแรกเนี่ยชุดแรกของ Time Frame Week เนี่ยมันอยู่ข้างล่างตรงนี้เนาะเนี่ยมันอยู่ข้างล่างตรงนี้ อ่าน่าจะอ่าน่าจะชุดนี้นี่ชุดนี้เนาะ นี่ปุ๊บอันนี้ low อยู่นี่ตืดนี่เห็นไหมเป้าหมายในการขึ้นก็คือตรงนี้เลยที่ที่สุดซอยของเขาเนาะสุดซอย แล้วก็ปัจจุบันคือตรงนี้ย่อยก low ของ time frame week แล้วก็กำลังขึ้นเป็นชุดอะไรฮะชุดขู่เนาะไอ เป้าแรกของชุด week เนี่ยก็คือมันขึ้นไปถึงแล้วที่สอง สองอ่าร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดของชุดขู่ก็คือที่ตรงนี้ เห็นไหมที่ สองสองสี่สี่ คือตอนแรกมองตรงนี้ แต่ว่า target ไกลๆคือถ้าย่อลงมาแล้วไม่หลุด สองสองสี่สี่ มองขึ้นต่อไปหาเลยฮะ สองห้าหนึ่งหนึ่ง โดยประมาณ ตีว่า สองห้าหนึ่งศูนย์ โดยประมาณอันนั้นยังคงเป็นเทรนขาขึ้นที่แข็งแรงในภาพของ week ในส่วนของ day ในส่วนของ day อ่ะตรงนี้ขยับไปดูที่ day ใน day เนี่ยเริ่มเห็นการอะไรฮะเริ่มเห็นการย่ออ่าในในส่วนของ day เนี่ยถ้าทั้งหมดคือ A of non ชุดที่สองไอเนี้ยเรามองเป็นอะไรฮะเรามองคือมองมองอย่างนี้ก็ได้เนาะก็คือไอการขึ้นของขา A ตรงนี้เนี่ยนี่เนี่ยไอขา A ไอนี่ขา A นี่ขา B เนาะไอนี่เป็นขา C อ่าในส่วนของการขึ้นเป็นขา A เนี่ยอาจจะขึ้นเป็น impulse เป็น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ย่อ สี่ ขึ้น ห้า เห็นไหมสี่ไม่ overlap หัว หนึ่ง เพราะฉะนั้นไอเนี้ยมันคือ impulse ของขา A อ่าอาจจะกลายเป็นอ่า A ก็คืออ่ารหัสรหัสอะไรฮะเป็นรหัสห้าในการย่อของขา B ตรงเนี้ยมองเป็นอะไรฮะเป็น correction ของขาของขา B ก็คือมองเป็นรหัส สาม แล้วก็ที่ขึ้นไปทั้งหมดเนี่ยก็คือขึ้นเป็น impulse เหมือนกันขึ้นเป็น หนึ่ง สอง เห็นไหมสามย่อ สี่ แต่ว่า สี่ มีการ overlap หัว หนึ่ง เพราะฉะนั้นมันคือ terminal impulse ไอเนี้ยคือการขึ้นทั้งหมดของขา ห้า extension รูปแบบคืออะไร รหัส ห้า สาม ห้า มันคือ zigzag พอมันเป็น zigzag แล้วเนี่ย ไอการไอถ้าถ้าจบตรงนี้แล้วไอการย่อตัวลงมาตรงนี้เนี่ยเฮ้ยสุดท้ายนะการการย่อถ้าถ้ามันจบ A of non ชุดที่ สอง ของตรงนี้เนาะไอการย่อลงมาของขา B ตรงนี้เนี่ยของ A ของ B of non ชุดที่ สอง มันจะกลายเป็นอะไรฮะลงมา completely retracement ที่ฐานฐานคือเท่าไหร่ พันแปดร้อย โดยประมาณเนี่ยแถวแถวสิบแปด หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์แถวแถวโซนนี้เนาะนี่แหละมันจะเป็นการย่อของชุดใหญ่ แต่ว่าสุดท้ายก็จะไปไหน สุดท้ายก็จะไปที่ขา C ขึ้นข้างบนอยู่ดีเนาะอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ ในส่วนของ time frame day ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นเห็นไหมสัปดาห์ที่ผ่านมาคืออะไร คือการย่อย่อตรงย่อยังไงก็แล้วแต่ก็บอกเลยว่าเฮ้ยชุดนี้จะเป็นการย่อย่อเพื่ออะไร ย่อเพื่อยก low แล้วการย่อยก low ตรงนี้เนี่ยเราต้องเห็นการเคลียร์เคลียร์เคลียร์อะไรเคลียร์ hidden ของชุดตรงนี้เห็นไหมการเคลียร์ hidden ของชุดตรงนี้คืออะไร คือขึ้นไปจน overbought ยังไงก็คือชุดนี้จะเป็นการขึ้นไปจน overbought แล้วก็ใน time frame day ก็คือสัญญาณการกลับตัวมันชัดตั้งแต่ตรงนี้ ชัดตั้งแต่ตรงนี้เนาะก็คือมุมมองก็คือเราเล่นเราเล่นอะไรฮะเราเล่นเราเล่นย่อ buy กันตั้งแต่ตรงนี้แหละเนี่ยเนี่ยปึ๊กปึ๊กเนี่ยมีการกลับตัวขึ้นไปเนี่ย target ตอนนี้คือขึ้นมาขึ้นมาตรง สอง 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 สาม หก ศูนย์ ที่ key bearish ของแท่งแดงยาว เพราะนั้นยังไงก็คือมองว่าจะขึ้นจนอะไรฮะจะขึ้นจน day overbought แต่มุมมองของการขึ้นเป็น day overbought เรามองว่าไอการขึ้นมาทั้งหมดนี้เนี่ยไอชุดนี้คือถ้าเรามองว่าตรงนี้คือการจบเป็น ห้า extension แล้วไอการเด้งไอการเล่นกันชุดนี้เนี่ยเรามองว่ามันกำลังอยู่ในชุดของการ correction เป็นทั้งหมดนี้อาจจะเล่นเป็นขา A อย่างเดียวก็ได้ถูกไหมการเล่นเป็น A อย่างเดียวคืออะไร คือการลงมาย่อเป็น A วงเล็บ B ตรงนี้คือเด้ง B วงเล็บเพื่ออะไรฮะเพื่อลง C วงเล็บเนี่ยปัจจุบันคือส่วนตัวผมมองว่าเรากำลังอยู่ในชุดนี้แหละ และจะเป็นการเป็นการเล่นของอะไรฮะเป็นเล่นการของของขา A ของขา A ในภาพใหญ่เออของขา A ในภาพใหญ่ของภาพ D อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือเราอยู่ที่อะไรฮะ B วงเล็บของ A เออ B วงเล็บของ A A น้อยนะ ในส่วนของ time frame สี่ ชั่วโมงอ่าในส่วนของ time frame สี่ ชั่วโมงก็คืออ่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันมีอยู่สอง สอง สอง scenario ก็คืออ่ะในส่วนของทั้งหมดเนี้ยก็คือนี่เราเราเรามองว่าเอ๊ะการขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยอาจจะอ่าอันนี้คือคือกำลังเป็นชุดของการ correction ถ้าเป็นชุดของการ correction ทั้งหมดนี่คือการขึ้นของขา ห้า ถูกไหมของ ห้า ในภาพของ day เนี่ยตรงเนี้ยเป็นขา ห้า ของภาพ day อ่าย่อลงมาขา สี่ ชั่วโมง มีการยก low ถูกไหมตรงนี้นี่มีการยก low ของภาพ สี่ ชั่วโมงคือชุดนี้ สัญญาณเห็นไหมสัญญาณคือ hidden ชัดเจน แต่เวลาเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาจนเลยฮะเด้งขึ้นมาจน overbought แล้วก็ไม่ผ่านอะไรไม่ผ่าน high แล้วสุดท้ายก็หลุด low หลุด low ตรงนี้ลงมา เพราะนั้นตรงนี้ในภาพของ สี่ ชั่วโมงเนี่ยมันมี swing low มันมีเป้าหมายขาลงตราบใดก็ตามตราบใดก็ตามที่ราคายังไม่สามารถที่จะเบรกตรงนี้ได้ตรงนี้เนาะเนี่ยตรงนี้ สอง สี่ สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด มันจะเป็นแค่การเด้ง rebound เพื่อเพื่อลงต่อนะเออเป็นการเด้ง rebound เพื่อลงต่อ เพราะฉะนั้นหน้างานตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ขาขาเนี้ยเรามองเป็น A นะก็คือไอ้นี้อาจจะเป็นขาอะไรฮะขา A แบบนี้ A น้อยอ่า B น้อย อันนี้เป็นอะไรฮะเป็น C น้อย เพื่อจบอะไรเพื่อจบ A แล้วก็ไอ้ตัวนี้คือการเด้งของขาขา B อาจจะเป็นอะไรฮะอ่า A วงเล็บแบบนี้ C วง B วงเล็บแบบนี้อันนี้คือ C วงเล็บเนี่ย C วงเล็บของ B เพื่ออะไรเพื่อลงต่อให้จบของขา C ให้จบอะไรฮะให้จบขา A อ่าจบ A แล้วก็จะเป็นการลงของขา A ของของอะไรฮะของ B ในภาพของ week โดยประมาณ เนี่ยส่วนตัวมองมองภาพนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไล่เดี๋ยวเดี๋ยวจะไล่ไล่ดีกรีไล่ดีกรีไล่ดีกรีให้เนาะก็ดีกรีที่หนึ่งอ่าเนี่ยดีกรีที่หนึ่งก็คือขาห้าในระดับ super cycle ดีกรีที่สองก็คืออะไรฮะ ก็คือ A of non ชุดที่สอง นี่ A of non ชุดที่สองในภาพของ week อ่าดีกรีที่สามในภาพ day คืออะไรมองว่ากำลังลงอะไรฮะ A นี่เนี่ยก็ก็คือกำลังลง A ตรงนี้แหละตีว่า A วงกลมแล้วกันนี่ A วงกลม กำลังลง A วงกลม of อะไรฮะ of A ในภาพของ week อ่านี่ of A ในภาพของ week แล้วก็ดีกรีที่สี่คืออะไรดีกรีที่สี่ก็คือชุดย่อยตรงนี้แหละเรากำลังอยู่ที่ขาอะไรฮะขา B เนี่ยขา B ตรงนี้ อ่า B of อะไร B of A วงกลมอ่านี่ B of A วง อ่า B of A วงกลมอ่าแล้วก็ดีกรีที่ห้าคืออะไรดีกรีที่ห้าก็คืออยู่ที่ขา C วงเล็บนี่ C วงเล็บ of อะไร of B นี่ปัจจุบันเราอยู่ตรงนี้นี่พอเราอยู่ที่ C วงเล็บเนี่ยแสดงว่าเฮ้ย C บริบทมันคืออะไรเฮ้ย C บริบทมันคือเทรนด์พอบริบทมันคือเทรนด์แล้วอ่ะตรงนี้เราต้องมาไล่ไอเดียตรงนี้แล้วว่าเฮ้ยเทรนด์ชุดนี้เราอยู่ตรงไหน อ่ะโอเคนะเพราะนั้น เรากำลังอยู่ตรงนี้ นี่เรากำลังอยู่ตรงนี้ โอเคแคปแคปแคปภาพให้ดูก่อน อ่านี่ตึ๊ก เดี๋ยวผมแคปภาพให้ดูก่อนตึ๊ก อ่านี่ ตึ๊ก โอเคเรียบร้อย อ่ะเพราะนั้นหน้างานตอนนี้คืออ่ะดูดูภาพตรงนี้เห็นไหมสี่ชั่วโมงก็ overbought แล้วแล้วก็เล่นโอเล่นอะไรฮะเล่น อาร์ เอส ไอ overbought สิ่งที่เราเห็นอ่ะในในมุมของในมุมของเทคนิคคืออะไร overbought แรกอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ลงมาจน อาร์ เอส ไอ oversold อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ขึ้นไปจน อาร์ เอส ไอ overbought อยู่ตรงนี้นี่เห็นไหม เป็นอะไรเอ่ยเป็นการ overbought ไม่ผ่าน high ของรอบ อาร์ เอส ไอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเจอคืออะไรลงมาจนหนึ่ง Sto oversold ของภาพสี่ชั่วโมงนั่นแหละ เพราะนั้นตอนนี้คือมองลงสี่ชั่วโมงก่อนอ่ะไปดู swing high swing low ของ time frame time frame สี่ time frame สี่ชั่วโมงตรงนี้ก่อน swing high swing low อยู่ตรงไหนนี่ swing high อยู่นี่ อ่ะที่สอง สอง สี่ สาม หนึ่ง swing low อยู่ที่สอง สอง เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ดโดยประมาณตอนนี้คือขึ้นมาเด้งเด้งมาถึงเท่าไหร่เด้งมาถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด แม่งพอดีเป๊ะเลย นั่นแหละ <laughs> นั้นตอนนี้เนี่ยไอ้ตรงนี้แหละเรามองเป็นแนวต้านแล้วมองลงลงมาหาอะไรส่วนตัวมองว่าเฮ้ยถ้ามันลงคือสี่ชั่วโมงเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นเห็นไหมกำลังจะเปลี่ยนเป็นเทรนขาขึ้นนะแต่ว่าถ้าชุดย่อตรงนี้ย่อลงมายก low ยังไงถ้าถ้าย่อยก low เสร็จยังไงก็จะมีการเด้งขึ้นไปต่อนะเพราะฉะนั้นตอนนี้คือเรากำลังอยู่ชุด correction ของขา C ซึ่งเป็นเทรนซึ่งเป็นเทรนเพราะฉะนั้น ในภาพของ one hour อ่ะในในในส่วนของ time frame สี่ชั่วโมงเนี่ยเรามีอะไรฮะเรามี swing low ของชุดนี้เห็นไหม เป้าหมายในการลงไกลๆเลยคือเท่าไหร่นู่นสองสองห้าสอง แล้วก็ชุดที่ฟอร์มกรอบหัวขาลงได้ก็คือตรงนี้ นี่แถวๆสัก สองสองหกเจ็ด เพราะนั้นไอ้สองสองหกหก สองสอง ก็ตีว่าเป้าลงไกลๆเลยของ time frame สี่ ชั่วโมงก็คือตรงนี้ เพราะนั้นถ้าชุดนี้เป็น A B C นะมันจะเป็นอย่างนี้ปึ๊กเด้งอย่างนี้ แล้วก็ลงมาแถวๆนี้เนี่ยเป้าหมายในการลงของชุดนี้คือแถวๆนี้ อ่าสองสองห้าสอง สองสองหกเจ็ดโดยประมาณ นั้นรวมในการลงประมาณเท่าไหร่ร้อยกว่าเหรียญแต่ดูดิจาก low ที่ สองสองเจ็ดเจ็ด ตรงนี้เนี่ยเฮ้ยขึ้นไปแล้วเท่าไหร่ ร้อยเหรียญเห็นไหมเพราะนั้นการลงลงมาตรงนี้เนี่ยคือสามารถลงได้ประมาณร้อยเหรียญเช่นเดียวกันโอเคอ่ะในภาพของ สี่ ชั่วโมงประมาณนี้อ่ะในส่วนของ time frame one hour time frame one hour เป้าหมายในการลงของชุด one hour คือตรงไหนก็คือข้างข้างบนตรงนี้นี่นี่ตรงนี้นะจุดเริ่มต้นขาลงคือตรงไหนคือตรงนี้นี่หัวขาลงคือตรงนี้ target ในการลงก็คือลงไปถึงพอมันหลุด สองหกเอ็ดจุดแปด เป้าหมายในการลงก็คือสุดซอยนี่เห็นไหม พอมันหลุด สองหกเอ็ดจุดแปด ก็คือตรงนี้เห็นไหมหลุด สองหกเอ็ดจุดแปด เด้งมายังไงก็แล้วแต่ถ้าวกหลุดกลับลงมาก็คือเป้าหมายในการลงก็คือสุดซอยเพราะนั้นมันลงมาถึงสุดซอยแล้วแล้วก็เกิดการดีด rebound กลับขึ้นไปเพราะนั้น Fibo ชุดนี้โดนทำลายไปไม่ใช่โดนทำลาย Fibo ชุดนี้เล่นจบไปแล้ว เล่นจบไปแล้วปัจจุบันคือเราเล่นกับ Fibo ชุดหลังก็คือตรงนี้เราตัดรอบไปเลยเนื่องจากว่าเฮ้ยรอบ อาร์ เอส ไอ ของ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันมีการ break high ขึ้นไปได้จากนี้ swing high ของ อาร์ เอส ไอ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ก่อนหน้าคือตรงนี้เห็นไหม low อยู่ตรงไหน low อยู่ตรงนี้ปึ้งปึ้งลงมาเห็นอะไรฮะเห็น bullish divergence เห็นไหมเห็น bullish divergence นั้น high low แล้วก็ปัจจุบันก็คือ break high ไปแล้วซ้ายมือเห็นไหมเพราะนั้นตรงนี้เราต้องอ่าถามว่ามีการค้างย่อไงจริงๆมันมันมันจะเป็นการย่อหนึ่ง sto oversold ก่อนของ time frame หนึ่งชั่วโมงแล้วถ้าเป็นการย่อยก low มันก็จะดีดกลับขึ้นไป อ่าดีดกลับขึ้นไปแล้วก็อะไรฮะแล้วก็ถ้า overbought ไม่ผ่าน high นั่นแหละมันจะเป็นการตบหลุดลงเพราะนั้นตอนนี้คือเราอยู่ตรงไหนเราอยู่ที่ขา B อ่า C of C วงเล็บ of B นะ C วงเล็บ of B จุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหนก็คือชุด divergence ตรงนี้เห็นไหมพอ ให้เราสังเกต divergence ก่อนอ่ะเห็น divergence เสร็จ เด้งขึ้นไปเด้งขึ้นไปเรามองเป็นขาถ้าเป็นขา A B C ก็คืออะไรฮะไอเนี้ยคือ A อ่าถ้าเป็นก็คือ C วงเล็บใช่ไหมอันนี้คือ A วงเล็บอันนี้คืออะไรคือ B วงเล็บอันนี้คือ C วงเล็บอ่า C วงเล็บนั้นสิ่งที่เราจะต้องเห็น ควรที่จะเห็นอะไรควรที่จะเห็นการย่อพักตัวลงมา ถ้าย่อพักตัวลงมายก low แล้วก็เล่นจน อาร์ เอส ไอ oversold ปั้งตรงนี้ให้รู้ไว้ว่า hidden แน่ๆเนี่ย hidden แน่ๆยังไงจะมีการดีดขึ้นไปหนึ่งเที่ยวแต่ถ้าจบตรงนี้ C วงเล็บเพื่อจบ B ตรงนี้เนี่ยจบตรงนี้จริงไอการเด้งขึ้นมามันจะเด้งไม่ผ่าน high มันจะเด้งปุ๊บแล้วก็อะไรฮะแล้วก็ลงต่อไปหา direction เดิมข้างล่างแต่ตอนนี้ time frame time frame one hour ก็คือกำลังเป็นเทรนขาขึ้นนะแล้วก็เห็นไหมตอนที่ชนสองสามห้าเจ็ดรอบแรกเนี่ยก็คือมีการดีดขึ้นไปที่เส้นฟ้าพอดีเลยปัจจุบันคืออยู่ที่เส้นฟ้าพอดีเลยนั้นหน้างานอ่ะหน้างานตอนนี้คือเราก็วัด target ในการขึ้นก่อน target ในการขึ้นชุดแรกอยู่ตรงไหนคือชุดนี้นี่ชุดนี้ อ่าตอนนี้คือเบรกเลยฮะเบรก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว เพราะฉะนั้น target ถัดไปอยู่ที่ สองสามเก้าศูนย์ เพราะนั้น มองไว้เลย target ไกลคือ สองสามเก้าศูนย์ ถ้าย่อยก low เปิกเป็น hidden ยังไงถ้าย่อไม่หลุด สองสามสี่เจ็ด จะเป็นการย่อเพื่อเด้งขึ้นไปต่อไปหา สองสามเก้าศูนย์ เพราะนั้นตอนนี้ one hour ยังเป็นเทรนขาขึ้น สี่ ชั่วโมงเป็นเทรนขาขึ้น day เป็นเทรนขาขึ้น เราเล่นย่อ buy ไว้ก่อนอ่าเราเล่นย่อ buy ไว้ก่อน โอเค เนี่ยเป้าหมายในการขึ้นก็คือเนี่ยเราตอนนี้คือเราจะหาจังหวะอะไรฮะ หาจังหวะย่อ oversold ยก low เพื่อ ขึ้นเล่นเล่นหน้า buy ขึ้นไปอ่ะใน ในส่วนของขาขึ้นของ time frame สี่ชั่วโมงจากตรงนี้นะ เราเห็นอะไรฮะ เราเห็นนี่ตรงนี้ ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือ bull div เห็นไหม bull div ของ สี่ ชั่วโมง เพราะนั้นเราวัดเป้าขาขึ้นจากชุดนี้ขึ้นไปได้แต่พอวัดเป้าขาขึ้นเสร็จเองดูเช็คการย่อ ย่อตรงนี้เป็นอะไร ย่อ oversold ซึ่งเป็น hidden แล้วก็เกิดการ break high ขึ้นไปเพราะนั้นตรงนี้ เรามองถึงการ เป้าขึ้นของ time frame สี่ ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงเป้าขึ้นของเขาเดี๋ยวขอวัดเป็น exactly ไปเลยนะ นี่จากตรงนี้ ตึ๊ก เห็นไหมเป้าหมายคือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ของชุด bull div ตอนนี้คือเล่นเล่นตรงนี้แหละ ตอนนี้คือเล่นตรงนี้แหละ อ่ะ high high คือ สองสามสองแปดจุดสามศูนย์ สองสามสองแปดจุดสามศูนย์ อ่ะ low คือ สองสองเจ็ดเจ็ดจุดสี่ศูนย์ สองสองเจ็ดเจ็ดจุดสี่ศูนย์ นี่ อ่า เห็นไหม เป้าขึ้นคือ สองสามเจ็ดเก้าโดยประมาณ ส่วนตรงนี้เป็นหัวขาขึ้นที่เป็นการฟอร์มกรอบ เช็คก่อนว่าเฮ้ยการย่อตรงนี้มันย่อมันย่อถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า เพื่อจะ เอาใช้ในการวัดวัด target ในการขึ้นเนาะเนี่ยแล้วก็วัดจากนี้ ดูที่แนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เห็นไหมลงมาถึงแนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอดีที่ สองสามศูนย์สี่ เพราะนั้นเราวัดเป้าเป็น expansion ขึ้นไปเนาะเป้าหมายของการ expansion ก็คือวัดจากนี้ขึ้นมา นี่จากนี้เนาะ ปุ๊บลงมาข้างล่าง นี่ลงมาข้างล่างใช้เป็นสีแดงนะนี่ อ่า high คือเท่าไหร่ สองสามสามหนึ่งจุดเก้าหกอ่า สองสามสามหนึ่งจุดเก้าหก low คือ สองสามศูนย์สามจุดเจ็ดสาม จุดเจ็ดสาม นี่ อ่ะเราจะได้เห็นไหมสองหกเอ็ดจุดแปด มันเป็นโซน cluster กันพอดีเลยที่ สองสามเจ็ดเจ็ดจุดหกสี่ เพราะนั้นแถว สองสามเจ็ดเจ็ดจุดหกสี่ มันคือแนวต้าน เพราะนั้นเราถึงแนวต้านแล้วยังถึงแล้ว ย่อลงมาก็คือมองว่ามองว่าของ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ยสามารถลงมาจน oversold ได้ที่เท่าไหร่ฮะที่ สองสามสี่เก้า โดยประมาณ เพราะนั้นแถวๆสองสามสี่เก้า มันจะเป็นหัว พี พี ซ้ายมือตรงนี้พอดีเลยเนี่ยหัว พี พี ซ้ายมือตรงนี้พอดีเลยเนี่ยเราใช้เป็นอะไรฮะเป็น demand zone ของชุดนี้ ย่อปักตรงนี้ oversold ปุ๊บพร้อมอะไรฮะพร้อมที่จะดีดขึ้นไป เพราะนั้นหน้างานหน้างานอ่ะผมไม่ลบตรงนี้นะ ผมใช้ time frame หนึ่งชั่วโมงต่อเนื่องเลยปุ๊บ ตึ๊กนี่ ปัจจุบันคือเรามองถึงการย่ออะไรฮะย่อหนึ่ง sto oversold ของของของ one hour ก่อนของ one hour ก่อน เพราะนั้นจุดหมุนของราคาเนี่ยจุดหมุนของราคาอยู่ตรงไหน จุดหมุนของราคาก็คืออยู่ที่ swing low ตรงนี้นี่ เท่าไหร่ฮะ สองสามห้าหกจุดหกหนึ่ง สองสามห้าหกจุดหกหนึ่ง อันนี้คือ swing low อ่ะย่อลงมามองมองมองลงมาตรงไหนนี่ ส่วนตัวก็วัดวัดสวิงชุดนี้เลยเนี่ยลงมาเป้าหมายในการลงก็คือที่ สองสามสี่เก้า สองสามสี่แปด ได้ประมาณ ผมจะใช้เป็น สองสามสี่เก้า ตีว่า สองสามห้าศูนย์ แล้วกันเนี่ยมันเป็นคือมันมีแนว key bullish แล้วก็เป็นแนวเป็นแนวทับซ้อนกันของโซนราคา ผมใช้แนวรับโซนล่างตรงนี้นะนี่ผมใช้ สองสามห้าศูนย์ เป็นแนวรับ สองสามห้าศูนย์ อ่ะจุดห้าแล้วกันนี่ สองสามห้าศูนย์จุดห้า จนถึง สองสามสี่ห้าจุดห้า นี่เป็นแนวรับ อ่าหลุดนี่เราเห็นแท่งที่มัน breakout ขึ้นมาก็คือขึ้นนี้ปุ๊บย่อ breakout ขึ้นมาปั้งเพราะฉะนั้นนัยยะของมันก็คือเขียวยาวแท่งนี้ เขียวยาวแท่งนี้หลุดแท่งนี้ลงมาไม่สวยเห็นไหมหลุดแท่งนี้ก็คือ สอง สาม สอง สาม สาม ห้า เพราะฉะนั้นเราจะใช้ สองสามสามห้า เป็นแนว stop loss ในฝั่งของ ขา buy สองสามสามห้าจุดหกสาม นะนี่ สองสามสามห้าจุดหกสาม อ่ะแล้วก็หากเบรกเท่าไหร่อันนี้คือเบรกของฝั่งลงไอ้โซนเนี้ยถ้าเบรกของฝั่งขึ้นคือตรงนี้นี่เบรกของฝั่งขึ้นผมจะใช้เป็นสีฟ้า อ่าเบรกของฝั่งขึ้นก็คือ สองสาม เจ็ดศูนย์จุดเก้าสาม เบรก สองสามเจ็ดศูนย์จุดเก้าสาม ได้คืออะไรคือขึ้นต่อนะเออคือขึ้นต่อ ขึ้นต่อไปหาไปหาเท่าไหร่ก็ไปหาแนวเดิมนั่นแหละ แนวต้านเดิมก็คือที่ สองสอง เจ็ดเจ็ด อ่ะผมจะใช้เป็นสองสองเจ็ดเจ็ดท้วนเลย สองสองเจ็ดเจ็ดถึง สองสองแปดสอง นี่ อ่ะอันนี้คือแนวต้านแล้วถ้าเบรกเจ็ดสิบขึ้นไปก็คือจะไปหาเจ็ดสิบเจ็ดกับแปดสิบสอง อ่ะจุดที่เราจะเล่น sell ก็คือโซนบนตรงนี้แหละเจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบสองจุด stop ก็คือตรงไหนฮะนี่ก็คือ หาแท่งแท่งอะไรแท่งเขียวแท่งเขียวตรงนี้ แดงใหญ่เห็นไหมถ้าก็เขียวเขียวขึ้นมาปุ๊บแล้วก็มีการทุบลงกลับไปก็คือใช้แท่งนี้เป็นแนว stop ของฝั่ง sell อ่าสองสามเก้าหนึ่งจุดสามศูนย์นั่นแหละแนว stop โอเคนั้นตอนนี้คือ แผนนี้เลยวันพรุ่งนี้นี่ที่มาที่ไปนะที่มาที่ไปทั้งหมดก็คือประมาณนี้ อ่าขึ้นมาถึงแนวต้านสำคัญยังไงก็มีย่อนะยังไงก็มีย่อ อ่านี่ อ่ะแผนประมาณนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็เราอยู่ตรงไหนเราอยู่ตรงไหนของคลื่น ก็คือ อ่าเราอยู่มองว่าเราอยู่ที่ขา C วงเล็บแล้วซึ่งถ้าขึ้นมาตรงนี้ยังไงก็ divergent ถ้า divergent เสร็จโอ้โหตรงนี้สามารถลงลงมาได้เลยนะ อ่ะประมาณนี้ฮะของวันพรุ่งนี้รอบเช้า เดี๋ยวเราไปตัวอักษรให้แป๊บหนึ่ง อ่ะสรุปแผนวันพรุ่งนี้นะก็คือ อ่าหลุดตรงนี้ลงมาก็คือมองลงหา target โซนล่าง ถ้าเราไม่ทันก็คือเรามารอให้ เอช วัน oversold โดยการโดยการอะไรเราตั้ง alert ไว้ ถ้าไม่ถ้าไม่อยากเฝ้าก็คือเราตั้ง alert ไว้อย่างนี้แหละเนี่ยอย่างนี้ อ่าตั้ง alert ไว้ที่ sto ที่ ยี่สิบ เนาะโดยประมาณ เนี่ย ปุ๊บเนี่ยพอ sto oversold เจ็ดปุ๊บเราก็ค่อยมาดูกราฟเนี่ยถ้ามันลงมาจนอะไรฮะลงมาจนถึงแนวรับแถวๆสัก สองสามสี่ห้า สองสามห้าศูนย์ แล้วก็เล่นอะไรฮะย่อ buy ขึ้นไป ตรงนี้เนาะเพราะยังเป็นเทรนขาขึ้นของภาพวัน one hour เนาะเนี่ยย่อ buy ขึ้นไป แล้วก็มอง target ก็คืออ่ะก็ต้องไปดูว่าเฮ้ยเป้าหมายของการขึ้นเนี่ยถ้าเดี๋ยวคือตรงนี้เนี่ยเราผมให้กรอบช่วงเช้าไว้ก่อนเนื่องจากว่าเราไม่รู้ว่ามันจะลงต่อลงเลยหรือว่าเด้งขึ้นไปก่อน ถ้ามันเด้งขึ้นไปก่อนก็คือเราก็เล่น sell โซนบนตรงนี้แหละ แล้วก็เราจะเจอ divergence ยังไงก็จะมีการย่อตัวลงมาอยู่ดีๆหนึ่งเที่ยวเนาะนั้นกรอบวันพรุ่งนี้ถ้ากรอบ sideway ก็คือก็ประมาณประมาณโซน สองสามสี่ห้า จนถึง สองสามแปดสอง นี่ประมาณนี้ หรือถ้ากรอบสั้นๆ ก็คือกรอบแคบข้างล่างก็คือตรงนี้ เนี่ยกรอบแคบข้างล่างคือตรงนี้ประมาณสัก ยี่สิบหกถึงสามสิบ เหรียญโดยประมาณอ่ะวันพรุ่งนี้อ่าก็เล่นเล่นเล่นตามแผนแล้วก็เล่นตามไอเดียที่วางเอาไว้เนาะยังไงก็ยังไงก็แก้งานได้นะยังไงก็ถ้าเล่นตามแผนก็คือแก้งานได้ อยู่ที่ว่าเราโดนเสร็จปุ๊บเอ้ยใจใจเราห่อเหี่ยวหรือเปล่าพอใจเราห่อเหี่ยวถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็คืออ่าบล็อกไว้แล้วก็ค่อยมาแก้งานแล้วกันโอเค ประมาณนี้ฮะวันพรุ่งนี้โอเค อ่ะ